สวัสดีนะคะ วันนี้เป็นชั่วโมงวิชาประติมากรรมสร้างสรรค์นะคะ เราจะมาเรียนรู้นะคะ การทำประติมากรรมง่ายๆนะคะ เริ่มต้นก็เป็นการแกะสลักสบู่นะคะ เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนว่ามีอะไรบ้างนะคะ ขออนุญาตนะคะ เอาอย่างนี้ดีกว่าง่ายดี นะคะ เบื้องต้นนะคะ อันดับแรกก็จะเป็นตรงนี้ก็จะเป็น มีดแกะสลักนะคะ เป็นมีดแกะสลักผลไม้ก็ได้นะคะ หรือมีดคัตเตอร์ก็ได้นะคะ ขนาดเล็กขนาดใหญ่นะคะ แล้วแต่เราจะถนัดนะคะ ต่อมาก็จะเป็น สบู่นะคะ ตรงนี้ นะคะ เป็นสบู่ที่เราจะใช้แกะนะคะ อันดับแรกเราต้องมีแบบซะก่อนนะคะ แบบตรงนี้ นะคะ มีแบบซะก่อนอขออภัยนะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วครูก็ได้ร่างแบบไว้นะคะ ได้ร่างแบบไว้ นะคะ ตรงนี้ ทีนี้วิธีการเราจะทำยังไงนะคะ เรามาดูกันนะคะ วิธีการ เดี๋ยวครูขออนุญาต นะคะ เริ่มจากสบู่ตรงนี้เลยนะคะ Kru thom เลือกที่จะเอาสบู่ ตรงนี้นะคะ ทาบลงมา เราต้องการรูปไหนนะคะ คือเราวางแผนไว้ก่อนแล้วว่าเราจะเอาอันไหนนะคะ อันนี้จะเริ่มต้นแบบ ให้เราแกะนะคะ ชิ้นส่วนโครงสร้างโดยรวมก่อนนะคะ ต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่ แกะสลักออกแบบง่ายๆมาก นะคะ เนื้อสบู่บางชนิดก็จะอ่อนมากนะคะ เราจะแกะออกในโครงใหญ่ก่อนนะคะ ยี่ห้อนี้นิ่มหน่อย นี่นะคะ นะคะ เราจะเอาส่วนที่เราไม่ต้องการออกไปนะคะ แล้วก็ทำพื้นให้มีความเรียบนะคะ นี่นะคะ ตามแบบเราก่อน แบบง่ายๆนะคะ อันนี้ แล้วก็ตามด้วยส่วนที่เป็นโครงสร้างข้างล่างนะคะ ที่เขาแยกกลีบบัวนะคะ ฐานบัวข้างล่างนะคะ เราจะแกะไปแล้วก็จะหอมไปด้วยนะคะ แกะไปหอมไปด้วย มีกลิ่นหอม ทีนี้ลูกๆก็ใช้คัตเตอร์นะคะ แบบเล็กของตนเองนี่แหละ แบ่งช่องก่อนนะคะ ตามแบบของเรานี่ครูเลือกที่จะทำใบเสมานะคะ พิมพาพิราบนะคะ ซึ่งมีประวัติความเป็นมานะคะ เป็นช่วงที่พระพุทธเจ้านะคะ เสด็จเข้ามหาราชวังของท่านนะคะ เพื่อไปโปรดพุทธบิดา และก็โปรดบิดามารดา และก็มเหสีของท่านนะคะ แล้วก็พระนางพิมพาเนี่ย พอเห็นองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วก็ทรงพิราบร่ำไพรำพันนะคะ คือร้องห่มร้องไห้นะคะ กับการที่แบบพระพุทธเจ้าเนี่ยออกไปออกบวช แล้วก็นางก็ร้องไห้ว่าพระพุทธเจ้าไปเนี่ยไม่ห่วงใยท่านเลยหรืออะไรอย่างนี้นะคะ ทีนี้ชาวพุทธนะคะ ในช่วงสมัยทวารวดีนะคะ ของเมืองฟ้าแดดสูงยางเนี่ย ก็เลยได้ทำการแกะสลักนะคะ เพราะว่าใบเสมาของยุคทวารวดีเนี่ยจะส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับพุทธประวัตินะคะ พุทธชาดกนะคะ ของพระพุทธเจ้านะคะ แล้วก็แกะสลักเอานะคะ ค่อยๆแกะไปนะคะ ทำอย่างระมัดระวังนะคะ ที่จริงมันเป็นวัสดุที่ไม่แข็งนะ ไม่น่าจะแบบบาดมือได้ง่ายเท่าไหร่ นะคะ นี่ นะคะ ในส่วน ด้านนี้นะคะ ทีนี้ ส่วนรายละเอียด ส่วนรายละเอียดนะคะ ถ้าเรายังไปไม่ถูกก็ให้ใช้ดินสอนะคะ ร่างซะก่อน ใช้ดินสอร่างซะก่อนนะคะ ใช้ดินสอร่างซะก่อน ใช้ดินสอร่างซะก่อนนะคะ ตามแบบนี้นะคะ เป็นการอนุรักษ์นะคะ ศิลปะ นะคะ แบบโบราณอย่างหนึ่ง เวลาเราแกะนะคะ เนื้อสบู่ที่เอามาเป็นตัวอย่างนี้จะเนื้ออ่อนมากนะคะ เวลาเราเอานิ้วเกลี่ยออกเนี่ยอาจจะลำบากนิดนึง เดี๋ยวเราต้องใช้พู่กันนะคะ มาช่วยปัดออก นะคะ ใช้พู่กันมาช่วยปัดออก แล้วก็ดูตามแบบไปด้วยนะคะ นะคะ นี่จะมีแนวตั้งบ้าง แนวนอนบ้างนะคะ เวลาเราแกะสลัก นะคะ เราต้อง มีการวางแผนนิดนึงนะคะ เดี๋ยวนะ จะแบ่งเป็น2ช่วงนะคะ